ทุกคน เขาบอกว่า
มาอนุสรณ์
มาอนุสาวรีย์ต้องกิน
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ พี่ทหารบอกมา เราก็เลยมาตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือที่เซ็นเตอร์วัน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ตามนี้เลยตาม
น่ารักอ่ะ ไม่รู้กินกี่ชามเนี่ย ถึงจะอิ่ม นี่กินกับกากหมูด้วยแต่น้ำมันอร่อยมากเลยนะ
น้องอ่ะ
ปริมาณก็เข้าใจได้เพราะเข้าห้างยี่สิบบาทจะเอาอะไรเยอะแยะใช่ปะ เออเหอะ ดีดี กินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว <laughs> และแล้วแม่ก็ไม่อิ่ม <laughs> บอกแล้ว นี่ ของแท้
นี่ดู
ไม่อิ่มหรอกด้วยเล็กขนาดเนี้ย <laughs> สองสามด้วยแล้วก็ไม่อิ่ม
สั่งหมูไปหนึ่งแล้ว
อืม ตบท้ายด้วย ข้าวหมูแดงหมูกรอบน่าทานมากเลย อืม จานนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ คิดว่าคุ้มอยู่เนาะ
ให้เยอะอ่ะ
สีสันน่าทานมากเลย
โอ้โหน้ำซุปร้อน
ไปแล้วนะ ไปทานแล้วนะคะ นี่ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร บ๊ายบาย